ค่ะวันนี้เราจะมาเข้าเยี่ยมชมโรงเรียนมัธยมยานากาวากันนะคะ เนื่องจากโรงเรียนสถานที่แห่งนี้เรามีธรรมชาติที่ร่มรื่นนะคะ เราจะนำท่านทุกท่านเข้าไปสู่ บรรยากาศภายในค่ะ นะคะณเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นต้นไผ่นะคะ ที่ อุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นแนวไปเพื่อที่จะ ให้ฝูงสัตว์ ที่อยู่บริเวณนี้ได้มาอยู่อาศัยกัน เช่นเมื่อกี้เห็นกระรอกไหมคะ กระรอกอยู่ตรง ตรงลานตรงนั้น ตรงต้นไผ่เมื่อกี้ ค่ะ แล้วก็ข้างในนี้ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์นะคะ เช่นไก่ ค่ะ ไก่ก็จะอยู่ตรงโน้นร้องอยู่นะคะ เดินถัดมาก็จะเป็น บริเวณที่ปลูก ต้นใบเตยไว้นะคะ ใบเตยที่นี่ก็ ค่ะ จะมีในส่วนของต้นไม้อื่นๆร่วมด้วยนะคะ เพื่อความร่มรื่นค่ะ และจากนี้ไปเราก็จะเห็นต้นมังคุดนะคะ ต้นใหญ่ต้นนี้ซึ่งนักเรียนสามารถ รับประทานได้โดยปลอดปราศจากสารพิษค่ะ เนื่องจากที่นี่เราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วก็ มีต้นมะเม่าค่ะ อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ก็ เริ่มออกผลแล้วรออีกสักระยะหนึ่งจะได้กินนะคะ สามารถเก็บทานได้เลยนะคะ อันนี้ ส่วนในบริเวณตรงนี้เราก็จะมีที่สสถานที่พักผ่อนให้กับน้องๆที่เข้ามาเรียนนะคะ ก็จะมีพวกเปลพวกเครื่องเล่นสำหรับออกกำลังกายด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้มะม่วง เอ้ย ชมพู่พลาสติกค่ะ ขอโทษนะคะ อันนี้ค่ะ สามารถเด็ดกินได้เลยนะคะ น้องๆที่เข้ามาศึกษาที่นี่ ผลไม้ทุกอย่างค่ะ ปลอดสารเคมีทุกอย่างเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนะคะ อันนี้อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวค่ะ ที่ปลูกไว้นะคะสำหรับใช้ ให้น้องๆได้รับประทานกันนะคะ เป็นเครื่องดื่มเย็นๆดับร้อนนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนค่ะ ค่ะ เข้าสู่ในจุดของ โรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็น สถานที่ศึกษาของน้องๆค่ะ ข้างในนี้เราก็จะมีห้องเรียนนะคะ หลายห้องด้วยกันค่ะ เชิญเลยค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ เราจะมี ผลไม้ค่ะ ที่ อยู่ในสวนของที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมีต้นกล้วยค่ะ ต้นกล้วย อันนี้เป็นต้นอะไรคะท่านดร.จำไม่ได้
อะไรนะเนี่ยนะ โอ้ไม่เป็นไรละ
โอเค เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวเอาใหม่ต่อค่ะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสับปะรดนะคะ ซึ่งตอนนี้หายากมากค่ะ อันนี้จะอยู่ ในป่านะคะ อันนี้เป็นสับปะรด ที่อยู่ในป่านะคะเพื่อน ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ ก็จะเป็นมะเม่าต้นใหญ่นะคะ อันนี้เป็นมะเม่า ใช่ไหม
ใช่เมาครับ
โอเค ค่ะ ใกล้ใกล้ใกล้โรงเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ โอเค นี่ค่ะ ป้ายโรงเรียน ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาชมชื่นชมความสำเร็จของน้องๆกันค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ อยากให้ท่านดอกเตอร์ช่วย บรรยายนิดนึงค่ะ
นี่ก็เป็นนักเรียนที่ได้ตัดสินใจเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่จบม สาม จากที่นี่แล้วนะครับ คนนี้ก็มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นี่ก็เป็นนักเรียนที่มาจากจังหวัดพัทลุง นี่ก็นครศรีธรรมราช นะแล้วคนนี้ก็มาจากจังหวัดตรังอ่าวตรงเป็นคนที่หนึ่งนะครับอ่าวตรงตอนนี้อยู่ม ห้าแล้วนะครับ นี่ก็มาจากพัทลุง แล้วก็มีความหลากหลายของนักเรียนเนี่ยที่ตัดสินใจไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีการต่อตรีต่อโทต่อเอกต่อไปในอนาคตนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางที่จะไปสู่ญี่ปุ่นต่อไปครับ
ต่อไปนะคะ จะแนะนำด้านโครงสร้าง บริหารของบุคลากรของโรงเรียนมัธยมยานากาวะนะคะ ซึ่งจะมีตั้งแต่ ลำดับแรกอยากให้ท่านด็อกเตอร์นะคะช่วยช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับนี่เป็นโครงสร้างของโรงเรียนมัธยมยานากาวะนะครับ ซึ่งมีมิสเตอร์เคนโกกาเป็นประธานกรรมการจากประเทศญี่ปุ่น ก็มีผมเป็นผู้รับอนุญาตนะครับ มีผอ.ณรงค์สุทธิภักดีนะครับ แล้วก็มีท่านรองสมทรงฝั่งธุงกิจ รองจากจุฬาภรณ์ นครศรีธรรมราชมาเป็นรองวิชาวิชาการ นอกจากนั้นก็จะมีอาจารย์หลากหลาย ซึ่งมีอาจารย์ญี่ปุ่นอยู่ ทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน ซึ่งจะเป็นอาจารย์ญี่ปุ่น สองคน และก็อาจารย์ไทย สอง คนด้วยกันนะครับ ก็มีจากออสเตรเลียมาด้วยนะครับ สอนภาษาอังกฤษ นะครับ แล้วก็จะมีวิทย์คณิตศาสตร์ วิทย์คณิต เน้นหนักเกี่ยวกับเรื่องวิทย์คณิต แล้วก็เสริมด้วยภาษาญี่ปุ่น นี่คือเป็นอาจารย์ญี่ปุ่นที่เป็น Miss Universe เมื่อปี สองพันสิบหก นะครับ มาเป็นอาจารย์สอนภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นด้วยนะครับ นี่คือบุคลากรจำนวน ยี่สิบห้า คนได้รับการคัดสรรมาเป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าเป็นครูพันธุ์ใหม่ เพื่อที่จะมาผสมผสานกับความเป็น ไทยญี่ปุ่นอย่างลงตัว มีมูลนิธิคนสร้างคน นะครับ อยู่ด้วย แล้วก็มีคณะที่ปรึกษาอีกหลายท่าน นะครับ นี่คือองค์ประกอบขององค์คาพยพของโรงเรียนมัธยมยานากาวะนะครับผม นี่เป็นผลการสอบโอเน็ตนะครับ ได้อันดับหนึ่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชของสังกัดสช และอันดับหกของทุกสังกัด ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ นั่นคือผลสัมฤทธิ์ที่น่าประทับใจครับ
นะคะ พอดีเห็นป้ายอันนี้ค่ะเป็นการที่ เรานำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่เก้านะคะ อันนี้เป็นหลักในการบริหารจัดการ ที่นำไปสู่ความสำเร็จนะคะและนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะซึ่งองค์ประกอบก็จะประกอบด้วย ความรู้บวกคุณธรรมแล้วก็นำไปสู่คนที่มีคุณภาพซึ่งหลักหลักจริงๆของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คือความพอประมาณความมีเหตุผลและการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเองเพื่อที่ แล้วบวกด้วยอีกสองห่วงโซ่นะคะก็ด็อกเตอร์ไปขึ้นเวทีใช่ไหมคะ
อ่า
ด็อกเตอร์ไปขึ้นเวทีแล้วทีนี้ น้องเอเชียก็ไปอยู่ในในในสถานที่ที่เขามีการจัดงานเลี้ยงส่งน้องมะปรางไปเรียนญี่ปุ่นนะคะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็เลยทำให้น้องเอเชียเนี่ยได้สัมผัสกับนักเรียนที่ไปจากมัธยม
อย่าทำเขาว่าดีนะ
โรงเรียนมัธยมยานากาวะนะคะก็เลยทำให้น้องเขาเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะมาที่นี่
อืม อืม
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเขาบอกว่าน้องมะปรางพูดภาษาญี่ปุ่นได้แต่เขาฟังไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
เขาบอกเขาอยากไปเรียน
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาก็ พอคืนที่จัดงานใช่ไหมคะ
อืม
เขาได้เห็นท่านดอกเตอร์ขึ้นเวที
อืม
ได้เห็นน้องมะปรางขึ้นเวที
เออ
เขาก็เลย ยิ่งอยากเรียนเข้าไปใหญ่เขาก็เลยโทรมาหาเลยโทรมาหาคุณป้าเองเลย
เออ เออ เออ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 
ว่า ป้าป้อมป้าป้อมช่วยส่งน้องเอเชียเรียนที่โรงเรียนมัธยมนายานากาวะหน่อย
อย่าทำเขาว่าหน่อยเออ
เพราะว่าเนี่ยน้องมะปรางเขาเรียนแล้วเขาจบเขาจะไปญี่ปุ่น
เออ
ก็เลยบอกว่าแล้วเอเชียจะตั้งใจเรียนไหมเอเชียบอกว่าเอเชียจะตั้งใจเรียนก็เลยก็เลยเป็นจุดจุดที่ตัดสินใจว่าหลานไม่เป็นเด็กที่ไม่เคยขออะไรจากใคร
เออ เออ เออ
แต่ถ้าเขาขอนี่คือแสดงว่าเขามีความตั้งใจ
อ่า
แล้วว่าเขาอยากเรียนแน่นอน
อ่า อืม
แล้วจากที่หนูศึกษาจาก คุณน้า
อืม
แล้วก็เพื่อนๆ
อืม
แล้วก็ทางเน็ตนะคะก็เลยทราบว่าโรงเรียนแห่งนี้มีการ
อืม
พัฒนาในเรื่องของการฝึกระเบียบวินัยให้กับนักเรียนนะคะ
อืม อืม
ก็เลยเป็นจุดตัดสินใจที่จะส่งน้องเอเชียเข้าศึกษาที่นี่
อืมโอเค
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงจ้า ยานากาวาส่องปัญญาทั่วไทย สร้างเยาวชนให้เป็นคนพันธุ์ใหม่